สวัสดีค่ะทุกคน นี่วันนี้ คือมาม่านี่ลงกินเลย เห็นก็ว่าเผ็ดนักเผ็ดนะเดี๋ยวลงเลยนะเดี๋ยวไปต้มดูมาลวกกินกันเลยเผ็ดวันไหน นี่ทุกคน ลวกเสร็จแล้ว เห็นก็ว่าเผ็ดมาต้องกินกับนม เดี๋ยวลงเลยเผ็ดปุ่นน้อย นี่นี่ลวกเส้นมาได้เลยนะใส่เครื่องเลย นี่มาม่าเลยนะ ชื่ออะไรเดี๋ยวจำไม่ได้ แต่เพชรขุนร่อง มาม่าเกาหลีเพชรขุนร่อง ค่อยอะ ว่างไปเลยกู
มันเปล่อะไรยัง
นี่เปรตสภาพแล้ว ลูกบ้ามาเปรตสภาพให้แล้วนี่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  ฮ่าไม่รู้เป็ดปนหน่อย <laughs> เนี่ยจะกิน กินนี่เลย เฮ้ยก็เป็ด ของเลยนะ กินหมดไม้วะ เออเปียอะไรจะจู้มาแม่เพื่อนได้ไหม เพื่อมันไม่หมด ตึบๆเลยนะพี่นะ ไอ้
ก็พอไปเลยส่งแม่เรา
เอ้ย
ดูพอไปแน่
ไม่เปิด ไม่เปิดกับบ้าแล้ว กินมาเนี่ย
เรียนคือไอ้นู่นนะอยากจะปลูก
เรียกรถโรงพยาบาลว่าไหมวะ
เอาน้ำเลย ตัวไว้หรือไม่
เฮ้ย อืม อืม โอ้ไปด้วย โอ้ โอ้ เฮ้ย มาเลยตามเลยเทียนกินมาม่าเป็ด อืม อืม โอ้ อืมปากดินมั่งเลยลุง อ๋อ เฮ้ยมานุ่มมาเลย เฮ้ยนุ่มมาเลย เออ อ่า อ่า โอ้กระเพาะโบราณไงกระเพาะ อ่า นี่เป็ดเกาหลีคนนี้นะ เป็ดเวียดนามไม่ต้องกิน
มาเลเซีย
ไม่รู้เวียดนามกับมาเลเซียจะเจือนมาเนี่ย
มาเลเซียคิดเพชรวันนี้เป็นรอยเท้า
อ่า อืม
สงสารได้ไหมใครๆคนนั้น
อืม
ผู้ตาลายเลย
เออไปไหนไปไหน โอ้ยมายาจะดี เอ็นเตอร์ซินอยู่ไหนวะเจอแล้วเนี่ย โอ้ยแต่พึ่งยาแล้วเนี่ย โอ้ย อืม ไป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 
It's the motherfucking D O double G.
สุดใจใจตู้เย็น เสียนปาด อืม อ่าไปแบบ อืม โอ้ย โอ้ยไป ไป อืม ไปแต่ อ่า อืม โอ้ย ตาย อืม อืม โอ้ย อืม อืม ว้า เผ็ด เผ็ดเว้ย เผ็ดเผ็ด อืม อ้าย ปะปินนะ อืม อ่า โอ้ย ไอ้ รวนปะเพชรปะ อืม หนุ่ม ก็ว่ากินหนุ่มฮะ อืม ไป หมูอะไรวะ
อืม เผ็ดมาก
ว่ากินนม เพชรปะ <laughs> ปะปินมาเนี่ย
กันอย่าเจ้ายังใส่ไม่เสร็จ เดือดออมล่างแล้ว เดี๋ยวต้อง
สักคำไหม
ทำไม
เพชรยันดูดะวะ
โทษนะพ่อพ่อ พ่อไป ไอ้ส่งไม่ต้องไปเมารถพอตึงอะไร
หมด
โปรเทคตึงเลย
หน้ามาหน้ามา นู่ ไปดิ
ไปไหนนี
ตำรว่จนู่กันนู่กันนู่นู่นู่กันแค่รถเดียว
อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะผู้ชมตายวันนี้